สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับ ยา ที่ใช้ได้ดีได้ผลดีนะครับ รักษาโรคในไก่ชนหรือสัตว์ปีกหรืออะไรก็ตามใช้ได้ดีนะครับสองตัวนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ จะเป็นลินโคนะครับ ลินโค ตัวนี้คงจะได้เห็นกันมาบ่อยแล้วครับ ตัวนี้ครับ เห็นหาซื้อง่ายครับ ตัวนี้ เจนต้าฟานะครับ เจนต้าฟาแล้วตัวนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยานำเข้าจาก เนเธอร์แลนด์นะครับ ตัวนี้ ทำไมต้องแนะนำ2ตัวนี้เหรอครับ คือ ยาแต่ละชนิดนะครับ คุณสมบัติจุดเด่นของแต่ละชนิดมันต่างกันนะครับ ไม่มียา ชนิดไหนที่รักษาโรคหายได้ 100% นะครับ ไม่มียาตัวเดียวที่รักษาได้ทุกโรคนะครับ ถ้าใครบอกว่าตัวเดียวรักษาหายได้ทุกโรคได้ 100% โม้แล้วครับ แบบนี้ครับ ต้องตัวนี้ครับ ตัวนี้ จากที่ใช้มานะครับ ตัวนี้คุณสมบัติเด่นมันคือ รักษา เกี่ยวกับทางเดินหายใจนะครับ พวกหวัดทุกชนิดนะครับ ตาแฉะตาบวมน้ำตาไหลอะไรพวกนี้ครับ ตัวนี้ ใช้ได้ครับ ขี้เขียวขี้ขาวก็ใช้ได้นะครับ บางกรณีใช้ได้เหมือนกัน แต่จะเด่นในเรื่องของ ทางเดินหายใจมากกว่านะครับ เท่าที่ใช้มาหลายปีแล้วครับเนี่ย หลายสิบปีครับ ตั้งแต่ รู้จักมา ตัวนี้ เจนต้าเวนครับ ก็ใช้รักษาโรคคล้ายๆกันแนวเดียวกัน แต่ฆ่าเชื้อต่างกันนิดหน่อย ฆ่าเชื้อต่างชนิดกัน ตัวนี้คุณสมบัติเด่นนะครับ จะเด่นไปในทางเรื่อง ทางเดินอาหารนะครับ พวกขี้เขียวขี้ขาวแข้งขาอ่อนอะไรพวกนี้หวัดก็ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่คุณสมบัติเด่นคือ นะครับ ทางเดินอาหารครับ ตัวนี้ ขี้ขาอ่อน ขี้เขียวขี้ขาวนะครับ แข้งขาอ่อนนะครับ ตัวนี้เป็นยา นำเข้าจากเนเธอร์แลนด์นะครับ ตัวนี้อาจจะหาซื้อยากหน่อยนะครับ อาจจะ ไม่ค่อยมีทั่วไปเหมือนกัน อาจจะมีแค่บางร้านนะครับ ตัวนี้นะครับ เจนต้าฟา ตัวนี้นะครับ สองตัวนี้คือเป็นตัวที่ใช้แล้ว เห็นผลชัดเจนเห็นผลดีนะครับ เปอร์เซ็นต์การรักษาดีนะครับสองตัวนี้นะครับ คนมีติดไว้นะครับ ขวด ไม่แพงด้วยครับ น่าจะประมาณไม่เกิน300 บาทนะครับ แต่ละขวดนะครับ อายุการใช้งานก็2 ปีนะครับ มันมีวันหมดอายุบอกอยู่นะครับ แต่ละตัว มีบอกอยู่นะครับ ไอ้2คนนี้ก็หมดอายุปี 2022 นะครับ ครับใช้ดีใช้คุ้มนะครับ ครับผม ลองหามาใช้กันนะครับ ถ้าไม่มีก็ลองติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับ ผมหาให้ได้นะครับ ถ้าอยากได้นะครับ แล้วก็ยังไงฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมีอะไรดีๆมาแนะนำต่อนะครับ ครั้งหน้าอาจจะเป็นชุด ไอ ผสม พันธุ์ครับผสมพ่อแม่พันธุ์นะครับให้ฟักออกลูกเป็นตัวให้ลูกติดดีอะไรแบบนี้ครับยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ